สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาสู่เบรกสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้ก็คือมีสาวงามกิตติมศักดิ์ค่ะซึ่งเป็นเจ้าของ
ค่ะ ใช่ คล่อมบอร์ดในวงการอย่างนาน
เว็บไซต์ missladyboy.com นะคะ พี่ออฟนาโอมิสวัสดี
missladyboy.com
สวัสดีค่
ค่ะ พี่
สวัสดีค่
ะ
ออฟ
ะ วันนี้มาแทนน้องเบิร์ต
อือหือ
น้องเบิร์ตติดภารกิจค่ะ
ไปไหนคะ
อืม
ไปประกวด
ไปไหนเอ่ย
ที่
เอา
อ๋
พัทยา
พี่ออฟไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ตอน
อ
before เหรอคะ before
หน้าพี่ก็ไม่ต่างกับอีเบิร์ตเลยนะคะเนี่ย น้องเบิร์ตไปประกวดมิสจัมโบ้ควีนค่ะ ใครอยู่แถวพัทยาก็แวะโยนกล้วยโยนอ้อย เนาะ อ่ะ
จริงๆจริงๆแล้วเครดิตเมื่อกี้เป็นเครดิตของใคร
ค่ะ
เครดิตพี่ออฟนะ ที่บอกว่านางงามทุกคนควรรู้เนี่ย
อ๋อในเว็บใช่อ่ะมีสายจาก
อ่าฮะ
สายข้าวค่ะน้องเบียร์
น้องเบียร์ออสเตรเลีย บาบาร่าบีบี
อืม
อืม
อ่ะน้องเบียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องเบียร์
สวัสดีค่ะสี่สาวมีทิฟฟานี่แล้วก็พี่ออฟนาโอมิ missladyboy.com นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คิดถึงมากๆกินจิงโจ้ตายไปกี่ตัวแล้วคะ
คะ ค่ะ
เมื่อไหร่จะกลับคะ
เมื่อไหร่จะกลับเหรอคะ ก็ตอนนี้ยังมี เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ กำลัง
อ่ะกลับไปคิดก่อนนะเดี๋ยวมาพูดใหม่นะ
เอารับตำแหน่งอะค่ะ ต้องทำภารกิจที่ซิดนีย์ออสเตรเลียก่อนนะคะ
อ๋อหลังช่องคลอด อ๋อหมีโคล่าเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะของ
น้องเบียร์ไงที่ทำข่าวพี่ออฟที่ดัดฟันน่ะ
อ๋อ
อ๋อ เขาเรียนออสเตรเลียแต่จริงแอบไม่ได้ไปเรียนไปขายบริการทางเพศ
อืม
นะคะอยู่ออสเตรเลีย
ไป ร้านของจิงโจ้อะค่ะ
อ๋อ โอ้รู้สึกดีไหมฮะ
อะไรนะคะ
รู้สึกดีไหมฮะกับของจิงโจ้กับของมนุษย์
ของมนุษย์จะดีกว่าของจิงโจ้นะคะ
เราก็เลิศเนาะ
ค่ะ
คิดถึงน้องเบียร์มาก น้องนัทจำน้องเบียร์ได้ใช่ไหม
YouTube ค่ะ ทุกคนค่ะทุกคนค่ะ
ตัวเตี้ย
แล้วก็
อ๋อจำได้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 
ๆดัดฟันน่ะ น้องเบียร์เวลาดัดฟันนี่ดัดสันดานด้วยนะคะ
ค่ะ ว้ายไม่สันดานเรียบร้อยค่ะ
คิดถึงมากๆกลับมา
สันดานเรียบร้อย
ค่ะ
ไวๆ
คิดถึงมากๆเพราะว่าตอนนี้พี่ออฟเขาไม่มีคนมาทำงานให้นะคะชีขาดคนค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
โอเคค่ะ coming soon ค่ะ coming
ค่ะ
โอเค
soon
มานะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไหนเบสมาคุยต่อสิ
อ่ะคือต่อไปเนี่ยมันจะเป็น
เรื่อง อ่ะเอาไป
คำว่านางงามพยายามสวย
อ่ะที่จริงแล้ว
นางงามพยายามสวยเนี่ยที่จริงแล้วมันพยายามไม่สวยครับพยายามจะทำให้อุบาทที่สุดเท่าที่จะ
พยายามทำให้
พยายามทำให้
ทำได้
เลี่ยหู้นะคะ
อะไรอ่ะ
ร
แบลอีกแล้วไง
แบลทำไม
ายการตอนนี้ขึ้นนอนหนูทันไหมคะ
อ๋อ
ชอชิงไปเลยค่ะ
หนูมาไม่ทันแล้วค่ะนี่กำลังจะบอกว่าส่ง SMS เข้ามาเยอะๆนะคะจะได้พูดคุยกับพวกเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วโฟนอินได้
4642605
ค่ะ 02 312 0421
หรือโทรมา
ค่ะสำหรับ
ค่ะ
โฟนอินได้
สายโฟนอินนะคะ
โทรมาพวกเราฉีกหน้ากันเลิศๆ
312 0421 นะคะ
เมาเมากันค่ะ
ค่ะอ่ะตอนนี้จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาเรื่องน้องเบสก่อนนิดนึง
อืม
ค่ะก็จะเป็นต่อไปก็คือรางวัลชมเชยชมเชยเนี่ยคือหลอกชมนั่นเองนะคะว่าโอ๊ยสวยมากเลยอย่าง
อืม
เธอสวยนะเงี้ย
งู้นอย่างนี้อย่างนั้นเธอสวยจังเลยอย่างเงี้ยคือ
สวยแล้ว
ค่ะ
อันเนี้ย
ชมเชยว่าสวยนี่ไงรางวัลชมเชยสวยจังงี้เนาะ
ไม่ได้มีผลเลยนะคะกับการรางวัล ใช่สวยสวยมากเลยอะไร
อ่า ฮะ
แต่อันที่จริงแล้ว
อย่างงี้
อืม
ไม่มีอะไรไงชมเชยถ้วย300งี้
ใช่
ไม่ได้อะไรมีผลทางจิตวิทยาเนาะ
ต่อไปก็แบบว่า เคหน้าเล็กปากตึงอะไรเงี้ยไม่ได้เหมาะเลยเนี่ย
เอ้านี่ไง
อืม
หน้าเล็ก
จริงเหรอ
หน้าเล็กที่ตึง
เล็กแล้วเหรอ
เอ๊ะได้ข่าวว่าไปแถวประชาชื่นบ่อย
ปากตึงไปด้วยโบท็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เล็กเหรอประชาชื่น37ค่ะอ๋อ
เอาอีนี่ลูกค้าหายหมด
ค่ะโอ้ย คือไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกครั้งนะคะในเวทีงานวัด
อือหือ
ต่อไปคือเวลาตอบคำถามเนี่ยไม่ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคำถามเพราะคำถามไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับคุณเลยค่ะ
เออมีนะพูดไม่แบบจูนก็เคยเป็นนะฮะ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่หนูเคยเป็นค่ะ
เข้าใจไหมว่าทำไมถึงต้องขอบคุณสำหรับคำถาม
ค่ะ
เพราะว่ายังคิดไม่ออก
ใช่ใช่
ถ่วงเวลาไว้กันอ๋อขอบคุณนะ
อืม
นี่เป็นประจำเวลาตอบคำถามต้องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำถาม
คะสำหรับแล้วเราต้องพูดช้าๆด้วยไง ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะระหว่างที่พูดไปนี่คือคิดไป
10 วิ
คิดไปคิดไปเรื่อยๆเรื่อย
ว่าจะตอบอะไรดี
กรอนไหมกรอนด้วยไหม
ๆแล้วต่อไปเนี่ยคือห้ามดัดจริตตอบเป็นกลอนหรือสำเนียงภาษาอังกฤษถ้าคิดว่าสำเนียงไม่ถึง
กลอน
อื
อืม
ห้ามตอบ
อ่า
ม
เด็ดขาดเพราะเป็นฆ่าตัวตายมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
มันจะดูเหมือนกระเทยแถวนานานะ
ใช
อืม่
มันจะดูไม่นั่นนะ
น้องจูนน้องจูนเหมือนมากเลยพูดมาแล้วดูโอ้ยเหมือนอย่าง
อุ้ย
โอ๊ยตายนานาคือ
เงี้ย
โทษ
อะไรอะคะ
นานาคือแฟนใครนะ
แฟนพี่เดย์พี่เว
แฟนพี่เว
นานาไลบีน่าเหรอ
พี่เว
ค่ะ
ฮะ
เหมือนใช่ไหมล่ะ
จริง
เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตอ่ะจบยัง
ๆนานาอีกัวน่า
เรียบร้อยค่ะ
มีข่าวอัปเดตวงการโชว์ใหม่จะบอกว่าในกรุงเทพของเรานี่เองคาลิปโซคาบาเร่โชว์เขา
อืม
อืม
มีโชว์ใหม่ ชื่อว่าโชว์มโนลาเขาบอกว่า
ค่ะ
อย่างที่คนรู้กันว่าคาลิปโซเนี่ยเขาจะทำโชว์ได้เลิศอ่ะลองดูภาพ
ค่ะ
อุ้ยเลิศน่ะ
มันเลิศมาก
เลิศมากเหมือนโขนเหมือนอะไรเวอร์เหมือนแบบเป็นหุ่นมาก
ดูงามกว่าเหมราชของดิฉันอีกนะคะ
ไม่ได้ดูได้ทุกวันด้วยนะครับเพราะจะบอกว่าอย่างคาลิปโซเนี่ยถ้าตัวแสดงเขาไม่มาเนี่ย เขาก็จะยังไม่มีตัวแสดงแทนตรงนี้ก็จะยุบโชว์ตรงนี้เพลงนี้ตัดออกไปเลย
อุ้ยเก๋จังเลย
เขาไม่เอาพี่ออฟไปแสดงแทนบ้างหรอ
เลิศค่ะ
เขาจะไปเป็นพรานบุญอยู่ค่ะ
ว้าย
นะฮะ
เลิศ
สวยมาก
เดี๋ยวเขารอทำภาพไพมณีก่อน
สวยจัง สวยจังเนาะพี่เขา
ค่ะ
อันนี้พี่ก้อยคาลิปโซนะคะ
สวยจัง อืม
คือจะดูเป็น modern dance ไทยประยุกต์สวยมาก
หน้าคล้ายๆจีจี้อยู่นะเนี่ย
วิจิตร
หน้าคล้ายๆพี่เอ
อ๋อ
เออ
มี่
คล้ายๆนั่นนะคล้ายๆโหน่งกลางกระดานด้วย
พี่ก้อยนี่โชว์มาหลายปีแล้ว
โอ้อลังเวอร์
เลิศค่ะอุ้ยสวยมาก
ต้องไปดูค่ะต้องไปดูคาลิปโซอยู่ที่ โรงแรมเอเชียนะคะ
อ๋อฮะใกล้ๆนะคะทางกรุงเทพนี่เอง
ค่ะ
ค่ะ
บางคนไม่มีเวลาไปพัทยาเนาะ
ใช่
หรือว่าติดตามได้
ก็ไปดูได้
Facebook นะคะ
ก็ถึงบอกวันนี้ใคร phone in เข้ามานะคะ023120421เนี่ยเราแจกของที่ระลึกของคาลิปโซให้เลย
ค่ะ
ค่ะ
มีเสื้อมีซีดีแล้วก็มีล่ม
ค่ะอย่าลืมนะคะ
อืม
อุ้ย
หมกหมก
ผู้ชายคนนั้น
อุ้ย
หมกหมก
023120421
อุ้ย
หนูชอบอันนี้ที่สุดเลยค่ะ
อุ้ย
ห่อหมก
อุ้ย
อะตอมค่ะ คือชอบตอนจบเนี้ยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเลิศค่ะ
หมกเลยเขาชื่อน้องแม็ก
อ๋อโอ้พี่
อืม
เออเลิศอยู่นะ
ออฟรู้ลึกจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่คาลิปโซเวลาเขาจะโชว์เขาจะพูดชื่อนักแสดง
อืม
เราก็จำหมกเอ้ยไม่ใช่เราก็จำหน้าเขาได้
อืม
เออ
เราจำหน้าเขาได้ ดูซิอีเบิร์ดไม่มาทำทุกสิ่งอย่างพินาศเนี่ย
ค่ะ เปรี้ยวมาก
โป๊ะแต่อ้าว SMS กันเข้ามานะคะ
ค่ะ
464
อยากไปดูอะไรวะ
2605
2605
อยากไปดูของจริงจังเลยค่ะหมายถึงคาลิปโซหรือว่าดูพวก
2605
ดูพวกเรา
เราคะ
คงจะคาลิปโซ่ค่ะ
อ๋อค่ะมีตัวตนนะคะไม่ใช่วิญญาณมีตัวตนมาดูได้ค่ะ
ใช่ค่ะมีอยู่จริงนะคะ
รู้สึกจะมี Facebook ของคาลิปโซด้วยนะคะ
เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้คาลิปโซหนึ่ง
อ่า
ไป
ค่ะ
เวอร์
กดไลค์เยอะๆเพราะว่าจะมีของรางวัลแจกมากมายเลยที่
ค่ะนี่ คาลิปโซแบ
Angel โอ้ย
facebook.com/calypsobangkok
งคอก
อันนี้ Facebook
ค่ะ
อันนี้ของเรา
ของเร
ของ
Angel Gossip
ของรายการเรา
เรา
นี่ของทางรายการนะคะ
า
นะคะ
slash คาลิปโซแบงคอกเลยค่ะ
Bangkok ใครเล่น Facebook ก็เข้าไปเลยเพราะว่าจะมี
อืม
เขาเรียกว่าแจกบัตรแจกของรางวัลตอนนี้ phone in กันเข้ามาค่ะ
สิทธิพิเศษมาก
ค่ะ
0 2 3 1 0
ค่ะ
ค่ะ
023120421 นะคะ
เมามอยกันได้นะคะ
มาเมาท์มอยกัน
เมามอยกันได้
พูดถึงเรื่องนางงามช่วงนี้ก็หน้าฝนไม่ค่อยมี
ใช
ใช่ไม่ค่อย
ประกวด
อือ่หือ
ไม่ใช่ช่วงหน้างาน
น่าจะมีประกวดนางงามกลางฝนเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้จะพ้นฝนไปแล้วเริ่มตุลาก็จะเริ่มเป็น
พ้น
พรุ่งนี้
ลอย
ฝนปลาย
มีคน
กระทงเนาะ
ฝนต้นหนาวนั่นเอง
ต้องไปอำลาตำแหน่ง
อื
ใช่ค่ะ
ม
30 ปีที่หายไป
หายไปไหนคะ30 ปี
อยู่วัดพระบาท
หายไปแ
เป็น Miss Lady
น้ำพุ
ปลงเพศค่ะ
Lady ปี 2010 พรุ่งนี้จะไปอำลาตำแหน่งนะคะที่เดอะมอลล์บางแค
ค่ะ ค่ะ เดอะมอลล์บางแคค่ะ
อืม
นะคะกับการประกวด Miss Lady Lady ยังไงใครอยู่แถวนั้นก็
อือหือ ยังไงช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ Miss
เชียร์กันได้อะไรกันได้เนาะ
ไปดูได้ไปเชียร์ไปให้กำลังใจน้องนัทนะ
Lady
ใช่ค่ะ
คะ อ่ะ phone in กันเข้ามาค่ะ phone in เข้ามาเลย
3 1 2 0 4 2 1
023120421 ค่
0421
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากช่วงนี้เราก็ มันหน้าฝนเนาะมันก็ไม่ค่อยมีประกวด่นางงามเดินสายก็จะอดอยากปากแห้งนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช มีอีกทีหนึ่งก็ตุลาช่วงลอยกระทงพฤศจิกาแล้วเนาะ
ช่วงนี้นางงามทำอะไรคะ
พฤศจิกาจะมี Miss International Queen ใช่ไหม
พี่ออฟเนาะ
เยอะค่ะใช
น้องนัท
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะปีนี้แซมมี่เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะ
่
ใช
น่าติดตาม่มาก
คะ
ยังไงก็ต้องให้กำลังใจ
ช่วยกันภาวนาให้แซมมี่ป่วยนะคะ
โอ้ย
อ๋อ
เมามาก
เราก็จะรู้กัน
น้องนัทเป็นคนดีมากนะ
เป็น
ร้าย
คะ
เราก็จะรู้
มากรู้แค่นี้ก็
คนดีใช่ไหม
ทันที
รู้ว่าแล้วว่า
คะ
น้องนัทเป็นคนดีมากนะคะยังไงก็
ร้าย
เราจะรู้ทันทีนะคะว่าใครวางยา
ถ้าแซมมี่ป่วย่นี่รู้เลยทันที
ใช่ใช
ไอ้นี่ใช่หรือเปล่าที่วางยาคุณหมอ
อ้า
อ่า
ที่คุณหมอให้อาหารปลา
ใช่
ก็ช่วยไม่ได้เพราะชีเป็นตัวเก่งทำไม
เราชอบอยู่
นี่ขึ้นแล้ว
ล่ะคะ
ด้วยกันด้วยนะกับคุณหมอมี
ใช
Facebook Calypso ขึ้นแล้วนะคะใคร
่
ค่ะ
อยากไปดูโชว์อยากได้บัตรราคาพิเศษอยากได้ของแจกก็ add
แอด
นี่
เข้าไป
กันไปกันได้
เลย
กดไลค์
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 นะฮะ
ถ้าไม่อยากดูโชว์ล่ะคะอยากดูห่อหมกอะไรอย่างเงี้ย
ไลค์
โอ้ย
ก็เข้าไปติดต่อนักแสดงกันได้
ไปเลยค่ะโรงแรมเอเชียนะคะ BTS ผ่านข้างหน้าเลยค่ะชื่อน้องแม็กนะคะเดี๋ยวโทรเลยไหม
โทรเลยไหม
เออ พี่อ๊อฟมีเบอร์เหรอ
ไม่มี
อุ้ย
ขอหน่อยสิคะ
ค่ะ
ไลน์อย่าง
อยากเจอ
อุ้ยน้องจู
นี้เหรอจ๊ะพา
เอ๊ะลำไยแปลว่าอะไรนะลำไย
ไม่ใช่ไปว่าลำคาญ
ลำไย
ไม่ใช
ลำไยไม่ต้องอะไรนะอ่ะคุณ
่
อ่าน
ลูก
ขอพูดได้
ลูกอ่ะ
ซอง
ไหมลำไยคือพี่แก๊ป
ว้า
ว้าย
พี่แก๊ป
พี่
เออ
คือใคร
แก๊ปคือ
คือใคร
คะ
ใครพี่แก๊ปคือใคร
อ่ะคือใครอ่ะแฟนน้องจูนหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็คือเอ่ยชื่อเล่นๆเฉยๆคือพี่แก๊ปค่ะคือเรียกกันใช่เป็นนามสมมุติ
เป็นนามสมมุติ สมมุติจะตรงชาว
ส่วนคมพยาบาทนี่ก็คือ
อ่ะเดี๋ยว เราโทร
คือยังไง
phone in เข้ามานะคะ 023120421 จริงๆแล้วจะบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับกระเทยเนี่ยมันก็มีเยอะ
โฟนมาหน่อยค่ะเราอยากคุย
ใช
ค่ะ
นะคะ
่
ล่าสุดพี่อ๊อฟไปเจอคนหนึ่งใน Camfrog ห้อง
อืม
อ่ะ
missladyboy.com
อืม
เป็นผอสอเอ้ยผอสอรอสอ
ค่ะ
อืม
พูดมันอะไรมันขึ้นก่อน
ผู้ช่วยรองศาสตราจารย์ผู้ช่วย
พี่อ่านเถอะใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
เป็นกระเทยแต่งหญิง
พอสอ
อืม
อุ้ยเลิศ
อืม
อายุ 57ป
ค่ะ
อุ้ย
ี
ค่ะ
ที่ไหนคะ
อืม
สอนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่ง
อุ้ยเลิศ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะติดตามไปล้วงลึกมาสัมภาษณ์คือคิดดูสิว่ากระเทยเป็นอาจารย์แล้วอยู่มา57ปีอีก3ปีเกษียณ
อืม ว้า
มัน
อ่าฮะ
ว
ไม่ง่ายนะ
ใช่มันไม่
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ง่ายแล้ว
ง่าย
ใช่ค่ะ
แต่งหญิงแบบ
ห้า
แต่งหญิงสมบูรณ์แบบ
อือฮึ
57 ปีแล้วเหรอคะ
แต่งหญิงสมบูรณ์แบบเลยพี่ออฟสวยสุดคะเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงค่ะนะคะ
โอ้ โอ้เลิศ
หลักฐานมันปฏิเสธ
มัน
มัน
ไม่
ฟ้องอยู่
ฟ้องนะ
ได้
แล้ว
คะ
นะคะ
10 นิ้วค่ะก่อนพูดมา10
จริง
นิ้วด้วยค่ะ
ๆมาละเหยือกเลย
กราบ
คุณนัทรอสายสวัสดีค
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะคุณนัท
่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
พอดีพี่อยากถามนิดนึงเห็นน้องๆคุยเรื่องงานเดินสายเนาะ
ะ ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
พอดี พี่อยากเห็นความเห็นไหมว่าปีนี้ที่น้องลูกแก้วขึ้นปีนะทิฟฟานี่อ่ะ
ค่ะ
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 อืมกับปีที่แล้วพี่ว่าปีที่แล้วดูสวยกว่าเนาะ
อื
ใช
อืม่
ม
อ่ะว่ายังไงในคนที่อยู่ในกองประกวดด้วยกัน
อาจจะมีความเห็นแตกต่างกันไป
สำหรับตัวของน้องจูน
อืม
ถ้าเป็นในมุมมองของตัวจูนแล้วชอบปีตอนที่แก้วใส่ชุดสีเขียว
ใช่
อ่า
อืมใช่
มากกว่า
โดยส่วนตัวเบสเบสก็ชอบแบบ
ก็ปีที่นิกได้
ก็สวยนะ
นั้น
ปีก่อนนี่ปี
ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
เดียวกันปีเดียวกัน
ใช่ ปีนั้นมันรู้สึกว่าเขามีออร่ามาก
ปี 2010
ใช่ค่ะ
แบบว่าราศีจับมากใช่
คือตัวเก่งมากนะ
ใช
เขาเป็นตัวเต็
ค่ะ
่
เขา
ง
พี่นัท
ได้
เห็นด้วยหรือเปล่าคะ
ขวัญใจช่างภาพด้วยนะ
เออพี่นัทเห็นด้วยไหม
ใช่ที่เห็นด้วยนะเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะน้องลูกแก้ว
2010อะค่ะ
ดูอารามมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่แต่พอมาปีนี้ที่ผิดหวังเล็กน้อยไปดูไงก็เลยแบบเอ๊ะ
ค่ะ
ไม่น่าเป็นแบบนี้เนาะแต่น้องนัทก็โอเคนะ
อืม
รองอันดับ
ค่ะ
ปีนี้น้องนัทขึ้นก็ค่อนข้างจะเป๊ะอ่ะน้องนัทปีนี้สวยมาก
หนึ่งนี่ค้านสายตาไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมก็โอเคที่ระหว่างน้องนัทกับแซมมี่ก็ตัดสินยากอยู่เนาะเพราะ
พี่นัทฉีดยาสุดฤทธิ์
อืม
ว่า
ค่ะ
ก็โอเคทั้งคู่แต่ก็ยินดีทั้งคู่ที่เข้ามาแต่เสียดายลูกแก้วนะเสียดายมาก
พี่นัทอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ พี่นัทอยู่จังหวัดอะไรเสียง
อยู่จังหวัดอะไรคะ
ค่ะ
คุ้นๆ
ฮัลโหลค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
สวัสดี
อ๋อโคราชค่ะ
ค่ะโอ้โคราช
โคราช อ่ะกลับเท้ายาโมสิ
ค่ะ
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 สองมือกราบลง
ก็เป็นแฟนคลับคุณอ๊อฟวรนุชนี่แหละค่ะดู
พี่นัทเป็นพี่เลี้ยงนางงามหรือเปล่า
เวฟหรือพี่บอย
ใช่
คะเนี่ย
ตลอด
ใช่
ใช่ใช่
อืม
พี่นัทยังไง
อืม
ค่ะดูแลสุขภาพ
ก็ฝากติดตามรายการและฝากโปรโมทด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะดูแลสุขภาพด้วยกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นัททำป้ายเลยนะกะเทยอยากรู้ตุ๊ตู่อยากเล่านะคะเดินวนรอบอนุสาวรีย์ยะโมเลย
ค่ะ
โปรโมทช่วยพวกหนู
โอเคโอเคแล้วพี่จะกระจายเพื่อนๆได้ดูรายการนี้นะจ๊ะดูแล
อือฮึ
ขาอะไรนะคะ
สุขภาพนะคะทั้งห้าสาว
ขา
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
อ๋อขอบ
ค่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่นัทค่ะขอให้พี่นัท
ขอบคุณพี่นัทมากนะคะ
งานเข้าเยอะๆงานแต่งหน้าเข้าทุกวันเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณน้าสวัสดี
ครับ
ค่ะยังไง
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โฟนอินมาคุยกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็พูดถึงลูกแก้ว
อืม
อือหือ
ถ้าตามความเห็นพี่ออฟก็คือ ลูกแก้วอ่ะมาปีแรกเป็นเด็ก สวย
อ่าฮะ
ใสๆแบบแบว
ติด 10 คนไหมปีแรก
ติด
มาก
ติดค่ะ
ค่ะติด
ติดเนี่ยก็ถือว่า
ปีเดียวกับพี่นัทป่ะปีนั้นป่ะ
ใช่ค่ะปี
ปีแจ๊
ที่แก้ว
ปีแจ๊ด
ส
ใช่
2009
ปีแจ๊ดค่ะ
ใช่ปีพี่แจ๊ด
ก็คือเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ที่มาลงปีนั้นก็คือเปลี่ยนค่อนข้างเปลี่ยนเยอะ
ม
เปลี่ยน
ถูกไหม
าก
มาก
พอมาปีชุดเขียวมันก็คือจะเปลี่ยนแต่พอมาปีนี้มันเป็น มันมาเหมือนเด
เหมือน drop ลงหรือเปล่าคะ
ิมอ่ะไม่มันก็เหมือนเดิมไง
เขาก็ไม่ได้สวยน้อยลงนะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยน
แต่ว่าหมายถึงว่าเขายังไม่
อืม
ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนลุคมา จากลุคที่เป็นปีแจ๊ที่เป็นดูเด็กใสๆมีเสน่ห์ของเขามาอีกปีนึงก็ดูเป็นสวยสง่าเป็น
ใช่
สวยขึ้น
นางพญาสวยแบบสะพรั่งแล้ว
ค่ะ
แต่พอมาอีกปีนึง ก็ยังสวยเท่าเดิมแต่เขาก็ไม่ได้สวยน้อยลง
ใช่ใช่
แก้วเขาก็ยังรักษาระดับของเขาได้
แล้วเผอิญว่าปีนี้คนสวยเยอะ
ใช
เยอะมา
อือหือ
่
ก
ใช่
เยอะมาก
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะจริงๆเลยอยากให้ดูแลตัวเอง
ใช่ ค่ะ ใช่
นะคะก็ไม่เป็นไรก็เป็นกำลังใจให้น้องลูกแก้วเพราะว่าเวทีงานวัดทั่วประเทศรอน้องลูก่แก้วอยู่
ใช
กวาดมาหมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
กวาด
กวาดหมด
ต้องยอมนะคะ
มาหมดมาก
ค่ะเหนือยันใต้ยันทุกสิ่ง
ตามงานวัด
กวาดมา
อย่าง
ใช
ก
ต่บหมดทุกอย่างเวอร์
นะคะ
เคยบอกลูกแก้วตอนปี 2010 ไปว่า เพราะว่านี่จะเดินสายและแก้วหนึ่งนัดสองแก้วหนึ่งนัดสอง10เวทีก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะบอกว่าแก้ว ถ้าหล่อนไม่ได้ทิฟฟานี่จะตบหล่อน
<laughs> เอางั้นเลยใช่ไหม
ใช่
ก็อย่าลืมอ่ะโอเค
อือฮึ
ก็อย่าลืม Facebook ของพวกเราเข้าไปกดไลค์นะ
แอง แองเจิลกอสิฟ
แองเจิล
facebook.com/angelgossip นะคะแล้ว
อืม
ไปกดไลค์กันเยอะๆค่ะ
ก็
ค่ะ
ขอบคุณ หน้าผมสวยๆจาก
จาก My Day Wedding Studio ค่ะที่ไหนคะ
Wedding Studio รามอินทรากม7ค่ะ
ค่ะและ
เครื่องสำอาง MTI นะคะ
Hair Time Studio ลาดพร้าว
รัก
ลาดพร้าว
ค่ะ 1ค่ะ
101
101รวมถึงประตูน้ำโพ
ค่ะ
โพลีคลินิก
ลีคลินิกด้วย
ค่ะ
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 ขอบคุณคุณหมอเทพนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอเทพ
ค่ะยังไงก็มาติดตามรายการของพวกเราได้นะคะทุกวันศุกร์เวล
ค่ะ
ค่ะ
า
4
4
4
ทุ่ม
ทุ่มถึง 5
ทุ่มถึง 5
ค่ะ
ทุ่มค่ะ
ทุ่มค่ะ
ค่ะ
ที่
ช่องไทยวิชั่น
ที่นี่เลยค่ะ
Thai Vision Channel นะ
Channel
Thai Vision Channel เลยค่ะ
คะ วันนี้
ก็
หมดเวลาแล้ว
แยกค่ะ
แย่
แยกค่ะ
วันนี้แยกค่ะ วันนี้เรา
เดี๋ยวเราจะไปเชียร์เบิร์ดกัน
โอเค
ใช่ใช่
เดี๋ยวซื้อกล้วยซื้ออ้อยไปเชียร์เบิร์ดกันนะคะ
โอเคค่ะ ใครฝากทำบุญก็ฝากได้นะคะ พวกเราจะไปลอดท้องพี่เบิร์ดให้
ใครไป ที่
สิริ
<laughs>
พัทยานะคะวันนี้
มงคลค่ะ
ค่ะ
อ่ะเอาล่ะวันนี้คง
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
แยก
แยก
สวัสดีค่
แยก
แยกเดี๋ยวนี้
ะ
พี่นัดวอร์มเลย